ตอนนี้คนยังเรียกคุณชายสรุตอยู่ไหมคะคุณชายสรุตอะไรเงี้ย
อ่า
เนี่ยผมจะเล่าให้พี่ฟังว่า
อ่าเรา
ตอนนี้ผมกลายเป็นว่าผมชื่อคุณคุณสลุดไปแล้ว
อ่า
ล่าสุดผมไปตรังเนาะพี่วุฒิเนาะไปตรังก็แบบว่าคนที่ตรังเรียกผมสลุดแม้แม้กระทั่งร้านติ่มซำแบบว่าเขาก็บอกว่าเรียกเนี่ยคุณสลุดคุณสลุดคุณสลุดแบบชอบมากรู้สึกดีใจฮะก็แบบว่า
เป็นไงบ้างเออหลายคนละหลายคนอาจจะอินเพราะว่าตัวละครไม่เรียกภาพแล้ว
ไม่เรียกเก้าแล้วอ่ะ ไม่เรียกเก้าแล้ว
ภาพจำเป็นคนสรุปไปแล้ว
ใช่ก็ก็รู้สึกดีใจครับว่ามันไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งเราจะแบบว่าเป็นเป็นตัวละครแล้วแบบว่าคนคนดูอ่ะเขาจะชอบบทบาทที่เราแสดง
ค่ะแต่เป็นคุณชายเลยนะคะเป็นคุณชาย
ใช่แล้วเป็นคุณชายด้วยก็รู้สึกดีใจไปใหญ่เลย
แล้วเราต้องหล่อตลอดทุกวันเลยไหมคะเวลาออกไปข้างนอก
โอ้ไม่ขนาดนะพอ
ต้องต้องเป็นเออ
พอผมถอดบทบาทคุณสลุดมาผมก็กลับมาเป็นไอ้เก้าแล้วฮะตอนนี้
ไอ้เก้าเหรอคะ
ใช่
แต่หลายคนก็เชียร์เนาะกระแสจับคู่กับเอ่อน้องพีพี
อ๋อ
ชีวันยิ่งล่าสุดมันมีเอ่อละครสั้นออกมาหลายคนก็ยิ่งจิ้นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่มันก็เป็นละครสั้นที่ทางทางช่องแบบว่าอยากจะทำออกมาเพื่อขอบคุณแฟนๆครับผมใช่รู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่าได้ไปได้ได้ทำอะไรแบบนี้ให้ให้คนดูที่เขาแบบว่าอยากดูละครต่ออะไรแบบนี้ได้เห็นครับ
ล่าสุดไปสัม
อันนี้มันเป็นหลังหลังจากจบหรือว่า
มันเป็นหลังจากเออ
มันเป็นเรื่องต่อหรือว่ามีลูกมีเต้าเลย
ตอน ตอนวันนั้นที่บรีฟนะครับเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องราวหลังหลังจากใช่
อันนี้คือถ่ายทำเพิ่มทีหลังไม่ใช่ตอนที่แบบถ่าย
ใช่ครับถ่ายถ่ายทำช่วงที่
ซีรีส์กัน
พี อาร์ ละคร
อืม
วันวันสุดท้าย
อืมแสดงว่าเป็นเหมือนพรชีวัน
ใช่ครับ
continue
ใช่ครับ
จริงๆมันเนื้อเนื้อหามันเป็นประมาณไหน
เนื้อหาก็จะเล่าจะจะเล่าชีวิตคู่หลังจากในละครครับผมใช่
ค่ะละ
อืม
ว่าจะให้เห็นว่าครอบครัวออกมาในรูปแบบประมาณไหนใช้ชีวิตกันอยู่ยังไงอะไรแบบเนี้ย
อย่างด้วยความที่มันเป็น
ใช่
continue มัน character ไงเพราะมันถ่ายมาค่อนข้างจะปีสองปีกว่าแล้ว
เรายังจำบรรยากาศฟินๆได้อยู่
ก็จำได้แหละฮะจำได้เพราะว่าผมก็คลุกคลีอยู่กับสลุดมากับชีวันมานานมากๆมันก็แบบว่ารื้อฟื้นแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
ก็ character ตัวละครก็เข้าได้เลย
ได้ฮะ
อืมไอ้ละครสั้นนี่เล่นเป็นก้าวหรือเล่นเป็นสลุต
จำ
เล่นเป็นคุณสลุดครับ
อ๋
เออ character
ครับ
อ
ข้ามไงกับกระแสที่ผ่านมาเป็นไงบ้างก้าวสำหรับตัวเก้าเอง
ก็ก็มีทั้งหลายมุมหลายมุมมองมากก็ผมก็รู้สึกดีใจฮะรู้สึกดีใจแล้วก็ผมอยากรู้สึกขอบคุณทุกๆคนด้วยที่ช่วยกัน cheer up ละครของพวกเราทั้งทั้งทั้งโปรเจกต์เลยให้มันแบบว่าได้มาไกลขนาดเนี้ยรู้สึกอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนครับไม่ว่าจะแฟนแฟนๆละครช่องสาม แฟนๆนิยายของละครชุดดวงใจเทวพรหมแล้วก็แฟนๆของน้องๆทุกๆคนด้วยที่เขาเอาใจช่วยพวกเรา ทุกคนตั้งแต่วันแรกๆเลยจนถึงวันสุดท้ายที่ละคร on air จบเขาก็แบบว่าอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยผมรู้สึกได้นะว่าผมเขาอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยก้าวไปได้ไกลพร้อมๆกัน
อ่า
ก็รู้สึกดีใจมากๆ
แต่ตอนตอนจบนิดนึงอาจจะมีบาง
ตรงนี้
เพราะอย่างหลายคนหลาย
คนแบบขัดใจตอนจบ
หลายคนมองว่าแบบชื่นชอบก็ชอบแต่บางคนก็เอ๊ะ
อ๋อ
อ่ามัน
ใช่
เอ๊ะกับสิ่งที่มันเกิด
มี
ใช่
ขึ้นว่าทำไมมันอย่างนี้
หรืออาจจะไม่ตรงบทประพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแหละ
มันใช่ใช่ผมก็ผมก็ไปผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่มีมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์เนี่ยทุกคนเช็ค feedback ของตัวเองแต่ละฝ่ายทุกคนจริงๆแล้วก็พอ feedback มันออกมาอย่างเงี้ยเราก็เราก็ได้เราได้แต่น้อมรับความจริงไปแล้วเราก็เราเราไม่รู้จะแก้ไขยังไงแต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้รับ feedback ตรงนี้แล้วแล้วก็จะพยายามเก็บไปเป็น การบ้านของตัวเอง เพราะอย่างส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็แบบว่ามี feedback ที่แบบว่าผมต้องเก็บไปทำการบ้านเพิ่มเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงเรื่อง acting หรืออะไรหลายๆอย่างผมเชื่อว่าทุกคนมีข้อผิดพลาดแล้วก็ทุกคนน้อมรับแล้วก็จะเก็บไปเป็นการบ้านส่วนตัวของแต่ละคนไป
ก้าวเสียดายไหมกับกับกับกระแสที่มันปูมาตั้งแต่ต้นต้นพอมาช่วงมันมีกระแสอีกด้านหนึ่งมาเหมือนกันอะไรเงี้ยเราเสียดาย
แสดงว่าก้าวก็
ก็ ก็เสียดายครับแต่อย่างที่บอกครับว่า เราเราทำอะไรไม่ได้เราก็แค่น้อมรับแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บไปเป็นการบ้านเพื่อจะนำไปปรับปรุงในของในของส่วนแต่ละคนในอนาคต
อืมอืม
ก็รู้สึก ก็รู้สึกนิดนึงฮะรู้สึกนิดนึงเนาะ
อ่ะอย่างอย่างใน part ของก้าวก้าวได้อ่านตัวนวนิยายที่เป็นเล่มไหมครับผม
ได้อ่านครับเพราะว่าผมก็ต้องทำการบ้านในส่วนตรงนี้แล้วก็ได้ไปดูแบบว่าในส่วนของ part อดีตของคุณพ่อมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมอืมอืม
ก็รู้สึกว่าแต่ตอนทำการบ้านนะทุกคนก็จะบอกว่าแบบว่าไม่ต้องแบบไปก๊อปอะไรเยอะมากอะไรเงี้ยก็เราก็อ่านเพื่อแบบว่าอยากให้รู้เรื่องราวในอดีตแค่นั้น
อื ม
งั้นงั้นก็ตอนแสดงก็แสดงถ้าว่าดูมุ่งที่บทเอาไอ้นี่อย่างเดียวเลยบทอย่างเดียวเลยไม่ได้ไม่ได้
จริงจริงจริง
part ของนวนิยายทิ้งไปเลย
ใช่ใช่ครับ
จริงๆก้าวได้คุยกับพี่คิงไหมเพราะด้วยความที่บทโทรทัศน์กับบทนิยาย
มันต่างกัน
คุณสรุตนะ character มันต่างกัน character ในนิยายมันจะดูเรียบร้อยเป็นทูตเป็นทูตแต่ว่าในบทโทรทัศน์มันจะดูแบบว่า รื่นรมเฮฮา
อ๋อ ก็ ผมคิดว่าทางทางทีมงานเขา อยากจะเพิ่มเติมอะไรบางอย่างให้มันแบบแตกต่างจากตัวนวนิยายแหละครับ
อืม
แต่เรื่องรายละเอียดลึกอะไรผมผมยังไม่
อ่ะ
ไม่เคยปรึกษาจริงๆ ได้แต่ได้แต่แบบเวลาเรามีคำถามเกี่ยวกับตัวละครของเราหรือว่า dialogue ของเราหรือว่าในซีนต่างๆก็จะปรึกษาแค่นั้นเลย
อืม
ใช่
งั้นย้อนกลับไปวันที่เขาให้เราเป็นสรุตนะเขาต้องการให้คุณสรุตออกมาเป็นแบบไหน
ก็ในในในทิศทางที่ จริงๆคุณพี่คิงคุณพี่คิงเขาไม่ได้ไม่ได้ fix อะไรมากเลย
อ่ะ
พี่คิงพี่คิง
อะไรไม่จริง
เขาไม่ได้ fix อะไรมากเลยเขาแค่แบบว่าอยากให้น้องเก้าลองลองดีไซน์ออกมาเองตามความเข้าใจของน้องเก้าเลยแล้วก็ขายขายงานให้พี่คิงไปแล้วอะไรที่มันไม่ใช่เขาก็จะปรับปรับค่อยๆปรับค่อยๆบอกตลอดเขาจะมันจะมาเป็นแนวนี้ครับ
ส่วนใหญ่เขาซื้อไม่ใช่เราเขาขายเราขายเข้าไป
ก็มีทั้งซื้อบ้างแล้วก็ปรับนิดนึงปรับอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างหลายๆอย่างอย่างเรื่องการพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคนที่ บางทีค่อนข้างเสียงเด็กนิดนึงพี่คิงก็จะบอกว่าแบบว่า
เข้มกว่านี้
ขอให้มันเข้มกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยบุคลิกตรงนี้แบบ มันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับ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 กันไป
อย่างใน part ของเก้าเองเก้าเอาตัวละครจากบทโทรทัศน์กับนิวนิยายรวมกันให้เป็นคุณสรุปยังไงบ้างตรงกลางมันตรงไหน
ผมตีความจาก จากซีน ผมตีความจากแต่ละซีนของเราแล้วก็รู้สึกว่า หน้างานอ่ะเวลาแบบว่าชีวันหรือว่าอะไรต่างๆมาเข้าหา mood บรรยากาศในซีนหรือว่า dialogue มันจะส่งต่อไปถึงอนาคตยังไงผมก็จะตีความระหว่างนั้นจะไม่ได้แบบว่ายึดติดกับ อดีตใช่ครับผม
อืมแสดงว่าเก้าก็ติดตามกับคนที่เขาแสดงความคิดเห็นพอหลังอวสานแล้ว
ใช่เรา อย่างอย่างที่บอกนะฮะว่าพวกเราเนี่ยเช็ค feedback กันตลอดเวลาทุก อี พี ด้วยซ้ำ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับ
อืมแม้ไปก่อน
อ่ะอีกกระแส
มีรู้สึก
แม้มันจะแบบว่าโดนวิจารณ์มากแต่ว่าเรตติ้งมันก็อยู่อันดับต้นๆในห้าเรื่อง
ว่า
โอ้ในใน
รู้สึกยังไง
ในส่วนนี้ก็ต้องขอบคุณก็อย่างที่บอกแล้วฮะว่า แฟนๆของทุกๆคนแฟนๆนิยายแฟนๆละครของช่องสามแฟนๆของทุกๆเรื่องเนี่ยเขาอย่างที่ผมบอกแล้วฮะว่าเขาเอาใจช่วยพวกเรามากจริงๆเขาดูกันทุกๆตอนจนของน้องๆทุกๆคนมากจริงๆจนแบบว่าจนวันสุดท้ายที่มาถึงตอนของพรชีวันแล้วก็เขาจะส่งนิยายกลับสู่ละครทุกคนก็เอาใจช่วยกันมากๆอย่างที่บอกว่าผมอยากจะขอบคุณแฟนคลับในส่วนตรงนี้มากจริง
อืมแล้วอย่างคู่เรานอกจากหนังเรามีอะไรต่อที่เป็นละครบ้างหลายคนเรียกร้อง
อยากมีจากหนังขออุบไว้ก่อนนะตอนนี้มีโปรเจกต์ใหญ่มากๆใช่ฮะ
แต่เราไม่โปรเจกต์ต่อกับพีพีไม่ใช่เหรอคะ มัน
ไม่รู้ว่าน้องหลุดพูดไปหรือยังแต่ขอตอนนี้ผมขออุบไว้ก่อน
อืมเป็น
อ่ามัน
ใช่
เป็นโปรเจกต์ยังไงฮะเป็นเป็นการแสดงหรือว่าอะไรยังไง
มันเป็นแบบไหนแบบไหน
เป็น บอกไม่ได้ฮะแต่ผมจะไกด์ว่าเป็นโปรเจกต์คู่แล้วกัน
อ่า
อ่า
อ่
ครับ
แต่ว่ากระแสเชียร์ให้
า
เป็นแฟนกันก็เยอะเหมือนกันค่ะจากจิ้นคู่จิ้นเป็นคู่จริงอะไรอย่างงี้ชีวันกับคุณสโลด
เออ ก็ต้อง
ดูค่ะติดตามตลอด
มีเวลาดูด้วย
ดูค่ะเชียร์มากคุณสโลด
ขอบคุณมากครับก็ ก็ขอบคุณมากครับที่เอาใจช่วยพวกเราแล้วก็
ทำไมน้องเก้าดูเขินนะคะ
เขินแหละฮะ
อ่า
แล้วก็เอาใจช่วยพวกเราสองคนคอยตามเชียร์พวกเราสองคนก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจก็ขอบคุณมาก
เอาใจช่วยเรื่องละครหรือว่าเรื่องอะไรคะ
เรื่อง การทำงานคู่เนี่ยแหละครับการ ก็ ทุกๆอย่างก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วกันนะ
ตอนนี้แฟนคลับเขาก็จะตัดคลิปเก่าๆที่เราเคยสัมภาษณ์นั่นแหละเอามาโบ๊ะบาใส่กันกลายเป็นเหมือนแบบว่ามันตรงสเปคของกันและกันตลอดเลย
ครับ
ค่ะ
ก็จริงแล้วก็อย่างที่ผมเคยสัมภาษณ์หลายๆครั้งว่า ผมเป็นคนที่ชอบผู้หญิงขยันอะไรแบบนี้เป็นผู้หญิงน่ารักแบบ
เด็กกว่าเลขหนู
คิดบวกมีพลังแบบมีพลังบวกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า น้องก็เป็นหนึ่งคนในนั้นที่แบบว่าค่อนข้างแบบมีนิสัยที่ผมชอบเยอะมากๆใช่
ชอบเยอะมากๆ
เราชอบ
หมาย
ชอบเยอะ
ไหมคะ
ถึงว่ามันตรง
ชอบเยอะมาก
ถือว่าตรงสเปคครับ
เวลาตอบคำถามแบบนี้มีความเขินไหมก้า
เขินครับ
แสดงว่า
ก็เขินอยู่แล้วฮะ
พี่ก็ตรงสเปคดิ
ก็ส่วนใหญ่ผมไม่
พี่ก็ตรงสเปคดิ
ไม่ค่อยมีแบบว่าใครถามถึงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ๆอ๋อ
เวลามีคนถามมาก็เขินครับ
เสียงเชียร์มีผลไหมก้า
เสียงเชียร์เหรอฮะ
เสียงเชียร์มีผลไหม
ไม่รู้เหมือนกันเลยครับผมก็ไม่ไม่ไม่เคยมีบรรยากาศอะไรแบบนี้มาก่อนก็อย่างที่บอกแหละฮะอย่า อย่าไปกดดันอะไรน้องเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อ่า
ปล่อยให้น้องได้ทำงานอย่างอิสระแบบ เดี๋ยวน้องจะเขิน
แต่ว่าเวลา
แต่ตอนนี้พี่ก้าวเขินก่อน
เอ
เออ
อ
พี่ก้าวเขินกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้เขินกี่เปอร์เซ็นต์
เขินเยอะอยู่ครับ
จริงๆเวลาพอมันมีคนเชียร์มากมีคุยกับน้องไหมว่าเอ้ยคนเชียร์กันแบบเออทาโถม
เออ
ยังไงหรือว่าเอ๊ะอ่ะงง
เอ่อส่วนใหญ่ผมจะจะเราจะไม่ ไม่กล้าคุยกันเรื่องนี้แหละผมรู้สึกว่าแต่ก็จะผมก็จะแบบว่าบอกน้องว่าขอบคุณมากครับขอบคุณที่แบบว่ามีแต่แบบ
อ๋อ
แบบสิ่งดีๆที่แบบว่ามอบให้กันจนแล้วมันแบบทุกอย่างมันก็เลยแบบออกมาดีหมดเลย
อย่างพอทำงานด้วยกันตอนนี้มันยังเขินอยู่มั้ย
ใช่ เขินครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้แบบว่าทำงานแบบใกล้ชิดกับ
อ่า
กับผู้หญิงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
พอแบบว่าเราได้มาแบบเริ่มทำงานแบบต้องอยู่ใกล้ชิดกับน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นแบบ บางทีแบบโอ้อยู่ใกล้กันมากๆเลย
มีวิธีมั้ยมีวิธีที่แบบไม่เขินจิก
จิกปลายเท้าฮะ จิกปลายเท้า
ตอนนี้ตอนนี้จิกไหม
จิกนะ
ตอนนี้
เออ
แล้วแล้วถ้าสมมติพี่ถ้าสมมติน้องพีพีดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ทำไงดีครับ
ก็ขอบคุณน้องมากครับแล้วก็หาอะไรทานด้วยครับเย็นแล้ว
โปะโปะ สัมภาษณ์เมื่อกี้มีโปะไหมคะ
ไม่มีฮะ
เออ
ไม่มีโป้ตรงไหนเลย
เออ
เออ อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งอย่างโรบินสันสี่สิบห้าเรากี่ขวบแล้วปีนี้
Happy birthday
สามสิบครับ
เออให้นะ
สามสิบแล้วครับ
สามสิบ
โอ้หน้าโกงอายุมากนะลูก
หมายถึงไปไปเกินอายุ
ยังดูเด็กยังดู
โกง
หน้าเด็ก
เด็ก
อายุ
มาก
อ๋อ
เก้า
ขอบคุณมากครับ
เอาเป็นยังไงบ้างปีนี้เป็นปีค่อนข้างที่พิเศษสำหรับไปทุกอย่าง
ตื่นเต้นมากๆเลยฮะไม่เคยสามสิบมาก่อนเลยในชีวิต
เอาเฮ้ย ไม่ไม่มันเลขสามเลขสาม
รู้สึกแปลกๆไหมผมก็ฟังจากคนรอบข้างมาเพราะว่าคนรอบข้างผมก็สามสิบอัพกันหมดแล้ว
เออ
เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราก็จะเป็นอย่างนั้นเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ผมสัมผัส
เออ
สัมผัสได้เองตอนนี้นะคือแบบว่าหนวด เรื่องหนวดครับ
ทำไมอ่ะ
เรื่องเดียว
คือยังไงมันเป็นยังไงมันมาเร็วหรือยังไงก้า
มันมาเร็วขึ้นฮะปกติแบบว่าอาจจะวันสองวันที่แบบจะเข้ม เดี๋ยวนี้โกนเช้าตกเย็นก็เข้มแล้ว
จริงเหรอมันมีผลขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อก่อนคือ
โอนวันหนึ่งเว้นได้สองสามวันได้
ไม่มีเลยเหรอ
เมื่อก่อนก็แบบว่าแค่สองวันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมเอานี่คือการหนวดขึ้นนี่คือเป็นปัญหาของชายวัยสามสิบ
ใช่ แต่เรื่องอื่นนี่ผมยังรู้สึกว่าผมยังฟิตเปี้ยเหมือนตอนยี่สิบต้นๆเหมือน
อื
เออ
เดิม
ไอ้ตั้มมีความกังวลไหมเขาบอกพอเลขสามแล้วมันจะไปเร็วมาก
เรื่องอะไรบ้างคะ
อะไรไป
ตัวเลขตัวเลขมันจะไปเร็วมาก
ก็กังวลนะกังวล กังวลแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แหละพี่ ปล่อยมันเป็นไปครับ
อ่ะย้อนกลับมาเมื่อกี้คำตอบเมื่อกี้อะไรเราฟิตฟิตเปียคืออะไร
ตรงไหนฟิต
ก็ทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
อาทิเช่น
ก็
ร่างยังแข็งแรง
ยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
อ่ะ
กล้ามเหรอคะหรือซิกแพค
กล้ามก็พอฟิต
มึงโทษนะ
เออ
บ้าง ครับผม
อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าเราอยู่ในแก๊งชาย
ใจ
วัยสามสิบมาก่อนเขาเตือนอะไรมาบ้าง
สิ
เขาก็เนี่ยแหละเดี๋ยวก็จะปวดนู่นปวดนี่แล้วแบบ
ฮะ ปวดด้วยเหรอ
ไขข้อเหรอ
ใช่ปวดหลังปวดอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
เออ
เอออ่าในวัยสามสิบที่ผ่านมาแฟนคลับค่อนข้างที่จะมากันหนาแน่นมากเรา ดีใจไหมยังไง
ก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าตลอดช่วงช่วงวันที่เก้าวันที่เจ็ด
ย้ำตลอดใช่ไหม
แปด เก้า
เก้า
กันยาที่ผ่านมาเนี่ยก็ผมได้มีโอกาสเดินทางไปเก็บโปรเจกต์วันเกิดส่วนตัวที่ แฟนๆทุกคนตั้งใจทำให้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยฮะที่ ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งเลยที่รู้สึกว่ามี มีพี่ๆน้องๆแฟนคลับมา ช่วยกันทำบุญเพิ่มมากขึ้นช่วยกันแบบมาหาตอนผมเก็บโปรเจกต์เยอะมากขึ้นจริง
พีพีไปด้วยไม่ใช่เหรอตอนเก็บโปรเจกต์อ่ะ
ๆใช่ฮะ
เออ
อ้าว
เป็นไง
เขาไปถ่ายคู่หรือไปตากล้องให้เรา
ถ่ายโปรเจกต์
อ่าหลายอย่างมากเลยฮะก็ เอาทั้งเค้กมาให้
โอ้
แล้วก็
เอาเค้กมาให้เดี๋ยวก่อนเล่าก่อนมีเค้กมาให้
รูป ทุ่งย่างครับ
มีเค้กมาให้แล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็มีถ่ายรูปเค้กวันเกิดให้อะไรเงี้ย
อ่า
อวยพรวันเกิดให้
มีของขวัญอย่างอื่นอีกไหมนอกจากเค้ก
บอกไม่ได้ฮะ
เฮ้ยแหวนเวิร์นอะไรมีไหม
อะไรนะฮะ
แหวนเวิร์นอะไรพวกนี้มีไหม
ไม่มีฮะไม่มี
แต่ก็มีของขวัญอย่างอื่นให้ด้วย
มีครับมี
ส่วนข้าวเองล่ะซื้อของขวัญอะไรให้กับตัวเองบ้างตอนในวัยสามสิบ
ก็ยังยังยังไม่ได้ซื้ออะไรฮะไม่ได้ซื้อผมผมเป็นคนที่ไม่ไม่แทบไม่เคยซื้อของขวัญวันเกิดให้ตัวเองส่วนใหญ่ก็อย่างปีที่แล้วก็จะแบบว่าซื้อที่ดินอะไรให้คุณพ่อคุณแม่เห็นคุณพ่อคุณแม่แบบอยากได้ไว้อะไร
แล้วแล้วปีนี้คิดว่าอยากจะให้อะไรคุณพ่อคุณแม่
ปีนี้ยังไม่ได้คิดเลยครับ ใช่
อันอย่างปีนี้เราเป็นปีทองของเราเก้า
ปีทองเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าทุกอย่างมันดู success ไปหมด
ใช่เออเพราะว่าปี
ไม่อยากใช้คำนี้
ปีนพเก้าอะไรเงี้ย
อ่า
รู้สึกว่าอยากให้มันทองไปกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
อืม
ก็คิดว่าเริ่มต้นแล้วกัน
อืมอย่างวันเกิดปีนี้มันมหัศจรรย์สำหรับเก้ายังไงบ้างถ้าไม่นับกัน
ก็อย่างที่บอกแหละครับว่า มีพี่ๆน้องๆแฟนคลับแบบเพิ่มมากขึ้น มีผู้คนแบบว่ารู้จักผมเพิ่มมากขึ้นมีงานดีๆอะไรอย่างเงี้ยไหลเข้าไหลมาเทมาให้ผมเพิ่มมากขึ้นอะไรแค่นี้ผมก็รู้สึกดีใจ
อืมนอกจากทุกคนอวยพรเราแล้วเรามีอวยพรตัวเองไหม
รู้สึกดีใจ
ตั้งเป้ายังไงในชีวิต
ก็ รู้สึกดีใจฮะแล้วก็ผมอวยพรตัวเองเหรอฮะผมก็อวยพรว่าแบบ เอ้ยขอบคุณ ผมก็ขอบคุณตัวเองว่าขอบคุณมากที่แบบ พยายามตั้งใจทำกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่แบบว่ามีโอกาสได้ทำแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง
อืม
ก็ขอบคุณตัวเองประมาณนี้ครับแค่นี้จริงๆ
อ่ะสุดท้ายขอบคุณแฟนๆที่เหนียวแน่น
ไอ้ คอย support เรา
แล้วก็
ก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับตั้งแต่ แรกๆเลยตั้งแต่เอาตั้งแต่ผมเข้าวงการมาแรกๆเลยก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่รักในแบบที่ผมเป็นผมแล้วก็คอยติดตามผมคอยให้กำลังใจผมคอยสนับสนุนผมทุกๆอย่างแล้วก็คอยสนับสนุนเพื่อนร่วมงานผมทุกๆอย่างไม่ไม่ไม่เคยแบบขาดตกบกพร่องอะไรเลยก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ เดินทางมากับผมในทุกๆก้าวครับแล้วก็ให้อิสระผมเต็มที่เลย ผมก็สัญญาครับว่าจะตั้งใจทำงานในส่วนของตัวเอง